อาหัวหน้าค่ะ
แล้วมาทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนป สอง วันนี้คุณครูมาสอนเราชั่วโมงบ่ายเมื่อเช้าไม่มีวิชาคณิตเนาะ ก็อดได้เจอเลยนะคะ แล้ว นะคะ วันนี้คุณครู นะคะคุณครู มีขนมมาขายแน่ไม่ใช่นะคะ มีเกมมาให้เล่น นะคะ มีเกมมาให้เล่นนะคะ มีขนม มีขนมนะคะ แต่ว่า นะคะก่อนที่จะรู้ว่าเกมอะไร ง่ายๆนักเรียน เป็นเรื่องที่นักเรียนเข้าใจอยู่แล้ว นะคะ
หนูเคยดูเหมือนกัน
เออ นะคะ ฟังก่อนนะ ฟังก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูจะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนก่อน เดี๋ยวขอใช้ตัวช่วย
มองอะไรอ่ะ
ทดสอบ ทดสอบ อ่า มาแล้ว คุณครูจะใช้ไมค์ช่วยเพราะว่าเจ็บคอแล้ววันนี้นะคะ นักเรียนเคยได้ยินคำว่า จำนวนคู่จำนวนคี่ไหม จำนวนคู่กับจำนวนคี่รู้สึกว่าเด็กๆชั้นป สอง เคยเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ มีการทดสอบ มีการทดสอบประจำเดือน มีข้อสอบออกจำนวนคู่จำนวนคี่ไหม มีไหมคะ มีนะคะ มีข้อสอบออกจำนวนคู่กับจำนวนคี่ แต่คุณครูนะคะตรวจข้อสอบดูปรากฏว่า มีนักเรียนทำถูกแค่ สามคน แสดงว่าเราเรียนมานานแล้วแล้วก็ลืมใช่ไหม ลืมไหม ลืมนะคะ ก่อนที่เราจะเล่นเกมคุณครูจะ ทบทวนให้ก่อน ทบทวนความรู้ให้ นะคะอ่ะจำนวนคู่ มีเลขอะไรบ้างคะที่เป็นจำนวนคู่
สอง
สอง สี่
หก แปด สิบ ศูนย์
อ่าสิบก็ใช่ศูนย์ใช่ไหม ใช่ ศูนย์ก็ใช่ ทีนี้นะคะจำนวนคู่ผ่านไปจำนวนคี่
หนึ่ง สาม สอง
ห้า เจ็ด เก้า
อ่าหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าใช่ไหมคะ เรียบร้อย แล้วถ้าเป็นเลขสองหลักล่ะ ถ้าเป็นเลขสองหลัก เราจะสังเกตยังไงว่าจำนวนนั้นเป็นเลขคู่ เลข
เลข
เลขสอง ยังไงนะ ถ้าเป็นเลขสองหลักอย่างเช่น ห้าสิบแด เจ็ดสิบสอง หกสิบสี่ เจ็ดสิบเอ็ด เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่
ดูที่หลักหน่วย
ดูที่หลัก
หน่วย
เออดูที่หลักหน่วยถูกต้อง อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่น เจ็ดสิบแปด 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 หลักหน่วยคือเลขอะไร
แปด
เลขแปด แปดเป็นเลขคู่หรือเลขคี่
คู่
แปดเป็นเลขคู่ เพราะฉะนั้นจำนวนเจ็ดสิบแปดก็เป็นจำนวนคู่ เก่งมากนะคะ หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่
ที่
จำนวนคี่ดูจากอะไรคะ ดูจากเลขหนึ่งที่อยู่ในหลัก หลัก
หน่วย
หลักหน่วยนะคะ เลขหนึ่งอยู่ในหลักหน่วย เลขหนึ่งเป็นเลขคี่ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นจำนวนอะไรลูก จำนวนคี่ อ่า นักเรียนยกมือหนึ่งครั้ง ยกมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง นับหนึ่ง นับหนึ่ง ทำไงคะ นับหนึ่ง เตรียมพร้อม นับหนึ่ง
หนึ่ง
นับสอง นับสาม นับสี่ สองมือค่ะ สองมือ นับสี่ นับห้า นับหก นับเจ็ด นับแปด นับเก้า นับสิบ โอเค พร้อมยัง พร้อมแล้วนะคะ เกมที่คุณครูจะให้เล่นวันนี้นะคะ เป็นการทายเลข ทายจำนวนที่เป็นจำนวน
คู่
คู่หรือคี่
คู่
คู่หรือคี่
คู่คี่
จำนวนคี่อย่างเดียวนะคะ จำนวนคี่มีเยอะไหม
มาก
เยอะไหม
มาก
เยอะมากๆ เพราะเลขหลักหน่วยที่ลงท้ายด้วยเลขคี่มีเยอะมากใช่ไหมคะหลักร้อยมีเลขคี่ไหม
ใช่
หลักร้อยที่เป็นจำนวนคี่อย่างเช่นอะไรคะ
หนึ่งร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
อะไรอีก
หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อะไรอีก
หนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นเลขคี่ไหม
ที่เอาไม่
เป็นจำนวนอะไรอ่ะ
คู่
จำนวนคู่เพราะหลักหน่วยเป็นเลข
ศูนย์
ศูนย์
จำไม่ได้
ใช่ปะ
ต้องห้าสิบเอ็ดดิ
สองร้อย สองร้อยได้ไหม สองร้อย
สองร้อยไม่ได้
สองร้อยอะไร สองร้อยห้า ถูกต้อง หนึ่งร้อยห้า สองร้อยห้าสิบเอ็ด สองร้อยเก้าสิบเก้าได้ไหม สอง อะไรนะ สองร้อยห้าสิบสอง เป็นคู่หรือคี่ คู่หรือคี่ คู่ เพราะเลขหลักหน่วย เป็นเลข เลขสองเลขสองเป็นเลขคู่สองร้อยห้าสิบสองก็เลยเป็นจำนวนคู่เอาละทีนี้นะคะคุณครู อ่ะให้นักเรียน อ่ะแถวที่หนึ่งยืนแถวที่หนึ่งยืนมา ไบร์ทมายืนก่อนตามด้วย
เบส
เบนวินนี่
วินนี่ วันใหม่
วันใหม่
กาเต
คาเตน อ่ะแถวที่สองยืน
ตามด้วยพี่บิ๊
อ่ะพี่บิ๊กก่อนแล้วก็น้องพิมพ์
ก พิมลุกขึ้น
พี่พิมพ์
พี่บิ๊กอยู่นะ
อ่ะพี่พิมพ์พี่อุ๋มอิ๋ม พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มแล้วก็
ตู
อ่าไล่ไปเลยลูกไล่ต่อกันเลยต่อไปแถวที่สามยืน
ที่สามโต้สาม
มาเร็ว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  วันนี้คือแบบว่าอยากแจกอยากแจกอยากแจกขนม
กูอยากทำบุญนะครับครู
เปล่า ซื้อมาเยอะอ้าวแถวสุดท้ายยืนต่อแถวเลย อ่ะเดี๋ยวให้ใช้ใหม่ อ่ะ ทดสอบนักเรียนฟังกติกานะคะ กติกาของเราคือเราจะทายจำนวนคี่จากหนึ่งถึงห้าสิบ เลขที่เราทายจำนวนที่เราทายจะไม่เกินห้าสิบฟังนะคะหนึ่งถึงห้าสิบเท่านั้นนะที่เป็นจำนวน คี่อ่านะคะถ้าคนแรกทายผิดก็วิ่งไปต่อแถวข้างหลังวิ่งไปทางนี้นะคะไปต่อแถวข้างหลังแล้วก็มาตอบเรื่อยๆจนกว่าขนมของคุณครูจะ หมด นะคะไม่รู้ว่าจะเป็นพวงไฟนะคะ คำตอบที่ตอบจะต้องเป็นจำนวนคี่นะอ่าไว้ถือไมค์ก่อน คิดนักเรียนคิดคำตอบไว้ในใจเลยนะคะคิดคำตอบไว้ในใจได้เลย โอเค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  อ่ะ พร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วเอาไว้ตอบได้เลยจำนวนห้าครับอะไรนะ ห้าครับ ห้าห้าเป็นจำนวนที่แต่ไม่มีที่คุณครูเขียนเฮ้ย ให้เป็นให้เป็นค่ะส่งมาให้เป็นไปต่อข้างหลังห้าเป็นจำนวนที่แต่ยังไม่ถูกนะคะเอาเบนตอบว่า ส่งมาเลยค่ะ อะไรเนาะ อะไรนะคะ หมดเวลาเอาส่งไมค์ตอบไปนิ่งๆค่ะ สาม สามเฮ้ย สามเป็นเลขที่และต้องมีที่คุณครูเขียนด้วยนะคะสาม เอาออกไปแล้วหนึ่งรางวัล
กว่าจะหมดยาก
ว้าวไปแล้วสามมาแล้วนะคะต่อไปค่ะวันใหม่ วันใหม่ เลขหนึ่งหนึ่งเป็นที่ถูกต้องแต่ไม่มี คำตอบโอ้ยไม่มีค่ะ มาค่ะ สองเป็นจำนวนคี่ไหม สองไม่ใช่จำนวนคี่เอาส่งต่อไม่ เก้าเป็นจำนวนคี่แต่ ไม่มี เดาใจครูไม่ถูกเอาเร็วเร็ว
สี่ค่ะ
สี่เป็นจำนวน
คู่
คู่ไม่ใช่จำนวนคี่เอา พี่ลูกหมี สิบห้าเป็นจำนวนคี่ แล้วก็ มีในคำตอบ ได้มาแล้วอีกคนหนึ่ง
เอาออกอีกแล้ว
เอาได้เยลลี่ เอ้ยดวงเก่งมากแม่นมาก เอ้าต่อมา ห้า ห้า เป็นเลขคี่แต่ไม่ตรงใจครูเบนไม่มีในนี้นะคะ
เฮ้ยตอบ
เอ้าส่งต่อส่งต่อ เร็วเร็วเร็ว อะไรดี ติ๊กตอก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 ตอบว่า เลขคี่ตอบว่า ตอบเสียงไมค์เลยค่ะ
เลขคี่เลขมันมีคี่
อ่ะเจ็ดเป็นเลขคี่ไหม
เบไม่
เป็นแต่ว่าไม่ตรงใจคุณครูนะคะส่งไม้ส่งไม้
เออเลขมันมีคี่เด็ก
ตอบว่า เลขหนึ่งเลขหนึ่งเป็นเลขคี่แต่ไม่ตรงใจนะคะยังไม่มียังไม่มี
ไม่
เลขสาม
สามออกไปแล้วค่ะมีคนตอบไปแล้ว ออกไปแล้วรางวัล ฟังด้วยนะว่าเพื่อนตอบอะไรไปแล้ว
แปด
แปดเป็นจำนวนคู่ค่ะไม่ถูก
เท่าไหร่คะ
เจ็ด ไม่มี ว้าวเจ็ดไม่มี ตอบเลยค่ะ
สิบห้าค่ะ
สิบห้า มีคนตอบไปแล้วและได้รางวัลไปแล้วนะคะเลขสามเลขสามเอาหนึ่ง หกค่ะหกเป็นจำนวนคู่ไม่ถูกนะคะ
หกเป็นจำนวนคู่
ใช่ เอาวัด
สิบหก
สิบหกเป็นจำนวนคู่ไม่ถูก ต่อแถวเลยค่ะคนที่ไปต่อแถวตอบเลยรางวัลยังเหลือเยอะนะคะอ้าวตอบ แปดเป็นจำนวนคู่ค่ะคุณครูให้ทายจำนวนคี่นะคะ
ห้า
สิบห้าไม่มีค่ะสิบห้าเพื่อนตอบไปแล้วมันซ้ำค่ะ ฟังเพื่อนด้วย ฮะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดดูนะสิบเจ็ดสิบเจ็ดมีนะคะ ออกไปแล้ว
เลขที่เท่าไหร่นะครับครู
สิบเจ็ดสิบเจ็ดเป็นเลขคี่นะคะแล้วก็ตรงใจครูเบนด้วยเออมาค่ะมาค่ะ
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้
อะไรคะ ตอบว่า อ่าไม่ได้ยินค่ะ ไม่ได้ยินเลย เอาคนส่งมาแล้วอะไรนะยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดดูก่อนยี่สิบเอ็ดยังไม่มีค่ะแต่ว่าเป็นจำนวนคี่นะคะ ยี่สิบเป็นจำนวนคู่ไม่ถูก สามสิบสาม สามสิบสาม
มี
ไม่มีค่ะเกือบแล้วนะคะเกือบแล้วสามสิบสาม มาต่อมาต่อตอบว่า ตอบว่า ไม่รู้อาส่งไมค์ต่อไปที่เพื่อนนะคะไประหว่างรอไปยืนคิดข้างหลังเลยลูก เก้า ไม่มีนะคะเก้าเป็นเลขคี่แต่ไม่มี
สามห้าครับ
สามสิบห้าไม่มีเกือบแล้วใกล้แล้ว สามารถใกล้แล้ว เจ็ดค่ะอะไรนะ เจ็ดค่ะ สิบเจ็ด สิบเจ็ดเพื่อนตอบแล้วแล้วก็ได้รางวัลไปแล้วเรียบร้อย ซ้ำของเพื่อน เอามาเร็ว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 
สิบสาม
สิบสาม
เฮ้ย
ไม่มีนะคะ สามสิบเจ็ด สามสิบเท่าไหร่นะ สามสิบเจ็ดเฮ้ย สามสิบเจ็ดดี เฮ้ยปิง วันนี้ปิงมากับดวง
สามสามสิบเท่าไหร่แล้วครู
สามสิบเจ็ด
ได้แล้วขอบคุณครับยังครับ
ต่อไปเลย สิบเก้า สิบเก้า มีค่ะ
หมดหมดความหมด
สิบเก้า สิบเก้าออกแล้วนะคะต่อไป ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ไม่มีนะคะยี่สิบเก้าไม่มี ไม่เกินห้าสิบลูกเอาใหม่เอาใหม่มีคำตอบ
ไม่ได้ไม่ดวงไม่มา
สามสิบสองเป็นเลขคู่ส่งไมค์ต่อให้เพื่อนนะคะ สามสิบแปด ไม่มีค่ะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดไม่มีใกล้เคียงแล้วนะคะ สิบหกเป็นเลขคู่ค่ะไม่ได้ ลงท้ายด้วยหกเป็นเลขคู่ สิบอะไรนะคะ สามสิบเอ็ดหรือสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเป็นคำตอบที่ เป็นเลขคี่แต่ยังไม่โดนใจนะคะยังไม่ถูกใจ ข้างหลัง สิบเอ็ดครับ อะไรนะ สิบเอ็ดไม่มี อะไร พูดใส่ไมค์ด้วยค่ะ อ่าผ่านคนต่อไปได้เลย ตอบได้ไหมคะ เอาพูดมาสักหนึ่งจำนวนสิ เลขคี่ ได้ไหมเนาะเลขคี่เนาะ อ่าไม่ได้หมดเวลาส่งไม่ต่อส่งไม่ต่ออย่างรวดเร็ว ศูนย์เป็นเลขอะไร เลขคู่ ไม่ถูก เอามา อะไรนะคะ ไม่ได้ยิน เก้าสิบสามครูบอกว่าเลขคี่ที่ไม่เกินห้าสิบ เก้าสิบสามมันเยอะกว่าห้าสิบอาส่งไม่ต่อ อะไรนะคะ สิบห้าเพื่อนตอบไปแล้วนะคะไม่มี ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ายังไม่โดนใจนะคะ อ้าว เอา คนใหม่เร็วคนใหม่ หนึ่งจำนวนแล้ว อะไรนะคะ หนึ่งไม่มีค่ะเลขหนึ่งเป็นคี่จริง สิบเจ็ดไม่มีนะคะ เก้า อะไรนะ สี่สิบเก้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
โดนใจ เอาได้แล้ว
สี่สิบเก้านะคะข้างหลังเลยตอนนี้เหลืออยู่สามห่อ สามสิบสี่ไม่มีค่ะเป็นเลขคู่ เอามาเอาละเอาละ
เฮ้ยเดี๋ยว
สามสิบเจ็ด
ไปแล้ว เอาไม่หมดไม่หมดตะโกนเอาทีนี้ อ่ะไปได้เลยลูก เอาใหม่ เท่าไหร่นะ
หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดครูบอกว่ามัน ไม่เกินห้าสิบ อ่าหกสิบเอ็ด ไม่ใช่เอ้ามาเผื่อได้อีกห่อหนึ่ง เท่าไหร่นะคะ
สิบแปด
สิบแปดเป็นเลขคู่ ไม่ถูกนะคะ เอาไป
แน่นอนเลย
ห้าสิบเจ็ดห้า ห้ามเกินห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดไม่เกินห้าสิบแล้ว สิบสาม ไม่มีนะคะสิบสามไม่มี
ขยายตามองโลก
เอาเร็ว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 
สามสาม
สามสาม ยังไม่ถูกใจนะคะ
สิบสองครับ
สิบสองเป็นเลขคู่ไม่ถูก ส่งต่อเพื่อนเลย
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดซ้ำค่ะเพื่อนตอบได้รางวัลไปแล้ว
ไปรอทางนู้นเลย ไปรอทางนู้นเลยค่ะ
เท่าไหร่นะคะ สิบเก้า ไม่มี สิบเก้าเพื่อนตอบไปแล้ว เพื่อนตอบไปแล้วได้รางวัลไปแล้วอะไรคะ ใครเสียงดังตัดออกจากเกม เออ อะไรนะคะ ตอบว่าอะไรนะเมื่อกี้ อ่ะหมดเวลาค่ะคิดนานสิบสาม สิบสามไม่มีสิบสามไม่มีนะคะ
สี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้าพี่ติ๊กตอบไปแล้วได้รางวัลไปแล้วช้าเกินไป อ่ะต่อมาเนาะ อ่ะตอบค่ะนับหนึ่งยี่สิบยี่สิบไม่ใช่เลขสิบเป็นเลขคู่ สิบเจ็ดสิบเจ็ดเพื่อนตอบไปแล้วได้รางวัลไปแล้ว อะไรคะ
ที่แปลกแค่บอก
อะไรนะคะ หนึ่งเนี่ยคนตอบมาประมาณห้าคนแล้วยังไม่ถูกเลยนะคะนักเรียนตอบกันที่เพื่อนยังไม่ตอบสิ อะไรคะ เอาครูจะได้กินเองนะเนี่ยสามห่อเนี้ย
สามหัวนี้ออกยาก
ครูเบนจะได้กินเองนะเนี่ยสามห่อเนี้ยเนี่ย
แม่มองได้มองดูดิ
แห้ง ใบให้ว่าเกินยี่สิบ ใบให้ว่าเกินยี่สิบ
เกินยี่สิบ
เดี๋ยว เกินยี่สิบน้อยกว่าสามสิบ
ห้า
เออ เก้าสิบสาม เกินสามสิบไม่ถูก เกินยี่สิบไม่เกินสามสิบ สิบเก้า เกินยี่สิบ ไม่ถูก ไม่ถูก ยี่สิบเอ็ด ไม่ถูกใช่แล้ว ไม่ใช่เกินยี่สิบเกินยี่สิบไม่เกินสามสิบ เอาบอกว่าเกินยี่สิบสิบเก้ามันน้อยกว่ายี่สิบนะมากกว่ายี่สิบแต่น้อยกว่าสามสิบ อะไรนะคะ ยี่สิบห้า อ่ะถูกต้องนะคะยี่สิบห้า
ได้ไปแล้ว
ห่อที่สองของพี่บิ๊กครับ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบเป็นเลขคู่ไม่ใช่ค่ะ ทายเลขที่
สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้า ยังไม่ถูกค่ะเยอะไป
สามสิบสอง
ไม่ถูก
อะไรวะเนี่ยจำไม่ได้แล้วห้า
ไม่ถูก ไม่ถูก
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด ไม่ถูกน้อยกว่าสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเก้า
เพื่อนตอบไปแล้วไม่ถูกนะคะซ้ำ ตอบว่า
สี่สิบหก
ไม่ถูก ไปต่อแถวต่อเลย ใบให้มากกว่าสี่สิบแต่น้อยกว่าห้าสิบ
มากมากกว่าสี่สิบ
มากกว่าสี่สิบน้อยกว่าห้าสิบ
น้อยกว่าห้าสิบโอ้โห
สามสี่
มากกว่าสี่สิบน้อยกว่าสี่สิบห้าแล้วกันไม่สุดๆแล้ว อ่ะส่งไมค์ต่อให้เพื่อนเลยไม่ถูกค่ะ มากกว่าสี่สิบแต่น้อยกว่าสี่สิบห้า อะไรอ่ะ เอ้ยรู้เลย อะไรคะ ได้ไหมได้ไหม อ่าไม่ได้ส่งไมค์ต่อให้เพื่อน เร็วเร็ว
สามสิบห้าค่ะ
ไม่ถูกนะคะมากกว่าสี่สิบ ไม่ถูกค่ะ มากกว่าสี่สิบนักเรียนฟังค่ะจำนวนที่มากกว่าสี่สิบ
น้อยกว่า
น้อยกว่าสี่สิบห้า เออ
ห้า
อะไรคะ
น้อยกว่าสี่สิบห้า
ใช่ อะไรคะ อ่าส่งไมค์ต่อค่ะระหว่างที่นักเรียนติวนักเรียนคิดจำนวนไว้เลยนะคะ ตอบว่า ตอบว่า สี่สิบเจ็ดเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ถูกต้องนะคะ
ได้มาแล้วนะขอบคุณค่ะก่อน
เย้ได้ทั้งสี่แล้ว
อ่ะ คำตอบสุดท้ายนะคะไปให้
เอ้า เหลืออันสุดท้ายดีกว่า
มากกว่ายี่สิบแต่น้อยกว่ายี่สิบห้า
ยี่สิบสาม
ยังไม่
ถูก
ยังถูกต้องนะคะคนเราเลยนะคะเฉลยเห็นไหมคะยี่สิบสาม
เอ้า อุ้ย
อ่าดึงขนมไปเลยลูก เห็นไหมคะจำนวนสุดท้ายยี่สิบสามเก่งมากอ่าเด็กๆนั่งที่
อ่าเรียนนั่งที่ค่ะเรียนเชิญนั่งที่เลย อ่าเด็กๆปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง อ่าตอนนี้นั่งที่อยู่นะคะตอนนี้นั่งที่อยู่นะคะ อ่ะ ไหนใครได้ขนมหนึ่งห่อยกมือ ใครได้สองห่ออุ้ยมีสองห่อได้เหรอ สองคนนะคะ อ่าเอามือลงอ่านักเรียนปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยปรบมือให้ตัวเองด้วยตอน นะคะ หลายหลายคนตอบเกือบถูก เกือบถูกนะ เกือบถูกนะ เกือบถูกก็มี ถูกสองรอบก็มีนะคะ แสดงว่าคนที่ถูกเยอะเนี่ยทายใจครูเก่งมากเลยนะคะ เออ แล้วก็คนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ รอบต่อไปเดี๋ยวคุณครูซื้อขนมมาเยอะๆ จะมาติดแบบนี้อีก รอบต่อไปเอาอะไรดี
เงินเงิน
ฮะ
เงิน
เงิน
โอ้เป็นตังค์ผมพอดี
ฮัลโหล ขอกู้หน่อย พอคะขอกู้ตังค์หน่อยปสองบอกว่าติดเงินค่ะ เอาเป็นขนมแล้วกันนะคะเอาเป็นขนมดีกว่าเนาะ
ได้
ไทยก็ไก่ถึงฮอนกฮูก
ทายก็ไก่ถึงห้าทั้งคู่โอ้แต่ครูเบนสอนคณิตนะ
มันมันเยอะเกินนะ
เออสี่สิบสี่ตัวเลยนะ
ไทยเลข
ทายเลขดีกว่าไหม
เอา
เออ เลขเลขหนึ่งถึงสิบดีไหม หรือว่าเลขหนึ่งถึงร้อย
โอ้ไม่ ห้าสิบถึงร้อยไงครับครู
ห้าสิบถึงร้อยอ๋อ เอาจำนวนคู่จากห้าสิบถึงร้อยดีไหม
ใช่
ต่อไปเป็นจำนวนคู่นะ ไปหาดูว่าจำนวนคู่จากห้าสิบถึงหนึ่งร้อยมีจำนวนอะไรบ้าง
จำนวนคู่
แล้วเราก็จดใส่สมุดไว้ เสร็จแล้วเราก็เอามาเปิดเลย เวลามาตอบครูเบนก็ติ๊กออก อันนี้เพื่อนตอบแล้ว อันนี้ยังไม่ตอบ ตอบแล้วยังไม่ตอบ ติ๊กออก
แฮ่
ติ๊กออก โอเคไหม
แต่กูจะทำวันไหนผมยังไม่รู้เลย
ทำมาไหนไหม ก็เร็วๆนี้แหละ
อาทิตย์หน้าก็ได้ครับ
อาทิตย์หน้าเนาะ วันศุกร์อาทิตย์หน้าดีกว่า โอเคไหม ให้เวลาไปหาคำตอบ ให้เวลาไปหาคำตอบก่อนนะคะอ่าสำหรับวันนี้ เดี๋ยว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  ยังมีคนตอบสองยังมีคนตอบสี่อยู่เลยอ่ะ สองกับสี่เป็นเลขอะไร
คู่
สองกับสี่เป็นเลขคู่ อะไรก็ตามที่มันจับคู่กันได้นะคะเขาเรียกว่าจำนวนคู่ อย่างเช่นอะไรที่เป็นจำนวนคู่ ตา ตาเกียบเป็นจำนวนคู่ไหม มีสองอันเป็นคู่นี่ ถ้ามีคี่หนีบได้ไหม
ได้
อะไรที่มีเป็นคู่อีก ลอง
รองเท้า
รองเท้าอะไรอีกลูก ถุงเท้าอะไรอีก
ช้อนส้อม
ช้อนส้อมเออมือมาเป็นคู่อะไรอีก ขาอะไรอีก
เท้า
เท้าอะไรอีก
เห็น
ฮะ
เห็น
แขน
แล้วก็ลูกตา
ลูกตาหูเออ
หู
เยอะแยะไปหมดเลย อะไรนะ เฮ้ย ปากใช่เหรอ ใครมีปากเป็นคู่
ก็นี่ไงหน้าตา
อ๋อ ริมฝีปากมีเป็นคู่
กู นม
นม เออ อย่าลืมไปหาคำตอบไว้นะ จากห้าสิบถึงหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเป็นเลข
มีจำนวนอะไรบ้างที่เป็นจำนวนคู่ โอเคไหม อันนี้ใบให้แล้วนะ ใบให้แล้วนะ วันนี้พอ วันนี้ก็คุณครูขอฝากไว้เป็นการบ้านแหละไปหาจำนวนคู่มานะคะ อ่า หลังจากนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำเวร โอเคนะคะ อ่าหัวหน้าบอก
แล้วทำความเคารพ
แบ่งด้วยนะ ใครได้เยอะ อ้าว